สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ ว้ายมิ่งตัวดำค่ะแม่แม่ <laughs> มิ่งตัวดำครับมิ่งตัวดำนะคะ พุ่นไปกวนแม่แล้วพุ่นกวนแม่แล้วครับ เริ่มทำการกวนแล้วครับ แย่งสายยางกันแล้วค่ะ ไม่เอาสบายสบายคุณแม่เนี่ยเนาะ ไปแย่งสายยางน้ำแม่ โอ้ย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  โอ้ยตีลูกอย่างเดียวว่ะ เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ <laughs> เฮ้ยเล่นสายยางครับกินน้ำ แล้วผมก็จะคุกดินแล้วครับ
เป็นไรกัน
<laughs> โอ้คุณแม่
โอ้ โอ้
กินนมกันเพื่อนน่ะรับตารับตากัน
กินแบบฟินๆ โอ้ ว้าย โอ้เสร็จ ลิ้นปักมือกู มาเลย
มาดูป้าเปาจะใส่
โอ้
<laughs> ใส่ได้ไหมคะ ใส่โซ่อุ้ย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 
โอ้
<laughs> ยืดเสื้อยืดเสื้อ
วิ่ง ต่อไปห้องให้ โอ้
ยืดจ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 ืด
โอ้ ลุก
เก่งมาก
เรียบร้อยเล่นขี้ดินเลย โอ้
เดี๋ยวพ่อปอจะปล่อยเล่นกองดินนะครับ อยู่เฉยๆได้แล้วพ่อปอจะ เอออยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ
อ่ะโอเคเอากระเป๋ากันบัด
เปี้ยวเปี้ยวปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะอุ้ยอุ้ยแม่ครับอุ้ยอุ้ยอยากเล่นแห้งดูดูพ่อปอยังไม่ปล่อยเสือกเลย ดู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  โอ้ยอยากเล่นแล้วแล้วแล้วแม่พ่อเปา ผมอยากเล่นแล้ว
อะ โอ้ย เดี๋ยวนะมา ถอยมา โอ้ย นี่ทำกลางชีวิตเหรอ
อยากเล่นแล้วครับอยากเล่นแล้วครับกองดินครับ
โอ้
ขอบคุณกองดินกองโตๆนะครับจากแม่ๆนะคะ
เดี๋ยวนะ มา
เอาคือแก่ดนเด้อ
โอ้ย
มิ่งว่าบ่ได้เล่นง่ายดอกเนี่ยเออ
กลับมานี่
บ่ได้เล่นง่ายดอกครับ
เออ เอามาเดี๋ยวนะมามามา
ดูวัยรุ่นใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน
โอ้ยกูเกี่ยวว่าได้เดี๋ยวมัน
วัยรุ่นใจร้อนมิ่งลุกขึ้นก่อนลูก
ลุก ลุกก่อน ลุก
เออบุญอ่ะ
ไปพุ่น เอา
เออ
เอา หมุน เอ๊ะ เฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยว เกี่ยวมันเหมือดใจเย็น
เอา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  ผมอยากเล่นแล้วนะครับเอ้ยอยากเล่นแล้วครับ
โอ้ยเนาะ
อืมคุณแม่ก็สนุกนะคะ คุณแม่ก็สนุกมากเลยนะคะนี่โยนดินโลโยนไส้ค่ะคุณนะ
ช้าง ยิง
อือหือไง ไงงอง โอ้โห
โอ้ย
แกะมาไหนยักเทือพ่อเป๋า
เออใช่ละ
ว่าต้องแกะนะคะแม่แม่ดูแกะไม่ได้สักที เออพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อืม
เอ้ย เออเอา
เอา
อาการอาการ อาการช้างน้อย
เอา
อี
เดี๋ยว
พอเกาสิแกะแปะเชือกให้นั่นโอ้ยเนาะ
เอา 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 เอา
นอนเล่นเกียก <laughs> โอ้ย
เสียเลย ส่วนเบิ่งคุณแม่กันไรโอ
ก็จะมวนแห้งเนาะมิ่งเนาะ
้ ตายตายตาย ตาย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 
นั่นน่ะ จะขึ้นไปเล่นกับพ่อเปา
เอา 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 เอา
เคลียร์เห็ดหยังเอ๊ะ
รถสะสะรถเจ็ด
อ๋ออันนี้เป็นรถเกตนะคะแม่แม่มิ่งรถเกตครับ เกตให้ครับ เกตดินให้ครับ
เอาเอาเอา เอา เออเจ๊ครับเอา เอา
<laughs>
เอา
ถูกใจครับ ถูกใจ
เอา เอา โอ้ยเก่งคัก เฮ้เฮ้ เอา
นอนเป็นปลาวาฬเลยนะมิ่งนะ <laughs> นอนเป็นปลาโลมาปลาวาฬเลยนะคะ
เอา เอา ลงมาแล้วนี่มาได้ก็ไม่เห็นไหม ว้า
ก็ขึ้นไปอยู่สูงแถเต้า
ตาย
เต้าก็ขึ้นไปอยู่สูงแถเต้า
เฮ้ย ทายืนกับเท่แล้วมิ่งบอก ว้า
มาเลยครับ ผมพร้อมครับ เออลบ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 
เออเออ ควรนะ เอา ควรตัวแม่ต้องลูกเลยเอา
อื้อหือ
ยังไง เอา เอา โอ้ตก
เล่นตะลูด <laughs> สไลเดอร์เหรอมิ่งมันมาสไลเดอร์ให้ใช่ไหมนี่ <laughs> อุ้ยดูถ้าถ้าพาไปเล่นสไลเดอร์ไหม แบบว่าสสเอ่อสไลเดอร์ดินแบบว่าดินโคลนไหม
สูงสูงบ่
ใช่ คงจะสนุกน่าดูเลยนะคะแม่แม่
แล้วหลุดมาทางไหน ปวดในทางนี้ไรแล้ว
อืม
เอาเอา
ลองเอามิ่งไปปล่อยแบบเล่นสไลเดอร์นะคะแม่แม่ลองคิดนะคะโอ้โหเพิ่นก็จะมวนเนาะ
อู้
คงจะมีความสุขมากเลยนะคะ
โอ้ยวัฒนาตีลังกาแล้ว
<laughs> วิ่งแบบว่าก็สิตีลังกาลงเอ่อตะลุดโลกเลยนะคะนะนะ <laughs>
หลุด
อุ้ยคุณแม่ค่ะมันไงค่ะ โอ้โห คนอะทั้งลูกทั้งแม่ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้ก็คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ